สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้กลับมาพบกับช่อง เอส เอ็น อีกแล้วนะคะ ก็อย่างที่เราได้โพสต์บอกไปใน ไอ จี กับ Facebook เนาะเพจ Facebook ว่าเนี่ย ขนาดเรา recap ยังโดนนำออกไปคลิปนึงเลย ไม่อยากคิดว่าถ้าสมมุติว่าแบบเรานั่งทำ reaction นะ มันจะขนาดไหน ก็คือนะคะทุกคนวันนี้วันณวันที่เราอัดนะ เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน แล้วคือเมื่อคืนเราต้องนั่งปั่นงานเพื่อส่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาทุกคน คือเมลอันนี้ส่งมาเมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบ กันยา หกสี่ แล้วก็คือเด้งตอนกำลังนั่งนั่งอัดคลิปเลยจ้า ก็คืออันนี้เป็นคลิปส่งงานอาจารย์นะคะทุกคน แล้วคือเรากำลังเนี่ยแหละ นั่งทำใน InShot ได้เลย แล้วคือแบบอยู่ดีๆเด้งมา แล้วเป็นจังหวะที่เรากำลังนั่งตัดอยู่ก็แบบเออ ไม่ใช่อะไรคือแบบเรากะว่าเราอัดของอาจารย์เสร็จแล้วเราจะมานั่งทำ recap เจ็ดจุดห้า ของมาโดเอ้ย Magia Record ต่อไง แล้วแบบพอเจออย่างนี้ไปก็แบบมีเหวอเหวอเหมือนกันนะ ก็เลยว่าเอ้ยจะทำดีไหม เพราะว่าตอนแรกกะว่าแบบ <coughs> ในเมื่อตอนที่เราดูตอนแรกอะเราไม่ค่อยได้โฟกัสน้องคุโรเอะเลย ก็คือเห็นแต่แบบไม่ได้พูดถึงยังคิดว่าเออเดี๋ยวตอน เจ็ดจุดห้า เนี่ยจะรวมของคุโรเอะมา แต่แบบพอเจอป้ายเตือนไปของตอนที่หกก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยจะทำต่อดีไหม แต่ก็พอเข้าใจอยู่นะ พอมานั่งคิดๆดูก็เข้าใจว่าเออในตอนที่หกมันมีเนื้อหา spoil ค่อนข้างรุนแรงมากอยู่นะ ถ้าสมมุติคนที่ยังไม่ได้ดูแล้วแบบเราอัพเลยอะไรเงี้ย เขาอาจจะมองอย่างนั้นก็ได้ เดี๋ยวเราลองดูนะ เดี๋ยวเราลองส่งเรื่องโต้แย้งไปที่ YouTube ก่อนว่าจะยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะเอามาบอกอีกทีนะ ก็คือจริงๆอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปขึ้นมาหรอก ก็แค่รู้สึกว่าแบบเพื่อนๆบางคนเขาไม่ได้ตาม Facebook กับ ไอ จี ไง ก็เลยมาบอกดีกว่าอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทางช่อง เอส เอ็น นะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่กำลังรอคลิป เจ็ดจุดห้า นะ เดี๋ยวเราขอดูก่อนว่าเรายังทำต่อได้อยู่ไหม เพราะว่าแบบเราก็ไม่อยากปล่อยอะเนาะ เนี่ยแล้วผูกพันกับ Magia Record ไปแล้วด้วยอะ จากตอนแรกกะว่าจะไม่ผูกพันกะว่าจะผูกพันแค่กับมาโดกะอันเดียว แล้วก็ผูกพันไปแล้ว พอมาผูกพันแล้วก็เอื้อ แต่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงเราจะมาบอกอีกที ทำคลิปบอกอีกทีนะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ อืม เดี๋ยวบอกทุกคนก่อนนะคะ ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าทำได้หรืออะไรยังไงเนี่ย เราจะอัพคลิปของ Magia Record เจ็ดจุดห้า วันพฤหัสเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะทำเป็นเหมือนกับดูให้จบทั้งหมดแล้วมาสรุปเรื่องนะ ยังไงเราไม่ทิ้งเรื่องนี้แน่ๆ เพราะว่าเราแปลเพลงเสร็จแล้ว ตอนแรก ตอนแรกกะว่าจะโพสต์เพลงแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แต่ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเผื่อโดนลิขสิทธิ์นะคะ ก็คือเราแปลเพลงลาพิสแล้วนะคะทุกคน จริงๆก็อยากเก็บให้เป็นเซอร์ไพรส์นั่นแหละ แต่แบบเราอยากแปลเพลงให้มันเรียงกันก่อนไง เพราะว่าของซีซั่นที่แล้วอ่ะ เราก็ยังไม่ได้แปลเพลงอเลเทีย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงจบซีซั่นเลยอ่ะ อันนั้นน่ะยังไม่ได้แปล ก็เลยแบบอืม มาบอกไว้ก่อนนะคะทุกคน ไม่เป็นไรไม่ต้องเครียดนะ อาจจะปรับเปลี่ยนวิธีจ้า ไว้เจอกันครั้งหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย